สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับมาพบกับพี่อาร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับนะกับคณิตวันละข้อกับพี่อาร์ตนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 9 แล้วที่เราพบกันนะครับวันนี้พี่นำข้อสอบ PAT 1นะครับมานำเสนอให้น้องดูนะครับซึ่งเป็น PAT 1ปีโบราณมากเลยครับก็คือเป็นยุคแรกเลยที่สอบ PAT 1กันนะครับก็คือข้อสอบ PAT 1มีนาปี 52นะครับแต่ทำไมพี่ถึงนำข้อนี้มานะครับเฉลยให้น้องดูนะครับเหตุผลเพราะนะครับพี่ชอบข้อนี้เพราะว่าข้อนี้มันมีความหลากหลายในการแก้ปัญหามันไม่ใช่โจทย์ที่ยากมากแต่มันมีความหลากหลายในการแก้ปัญหานั่นเองอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบ PAT มีนาปี 52 นะครับโจทย์ว่าอย่างไรอ่ะมาดูกันครับโจทย์บอกว่าให้ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆจนถึง an ตรงนี้นะครับเป็นลำดับเลขาคณิตครับอ่ะน้องครับเราไฮไลท์คำนี้กันก่อนเป็นลำดับเลอะไรครับเลขาคณิตอ่ะถ้าน้องคนไหนเคยเรียนกับพี่ฮะลำดับเลขาคณิตหัวใจต้องรู้กี่อย่างครับ2อย่างถูกไหมครับ a1 กับใครครับ a1 กับ r โอเคไหมคราวนี้โจทย์ให้ก้อนนี้มาน้องเห็นที่พี่ตีกรอบสีแดงนี้ไหมนี่ โจทย์ให้มาว่าซิกมา an ฮะ n เท่ากับ1ถึง infinity มีค่าเท่ากับ4นั่นเองโอเคไหมงั้นสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นเลยนั่นก็คือจากตรงนี้นะ น้องจะต้องรู้อยู่แล้วถูกไหมครับซิกมา an เขาเรียก s อะไรครับ sn แต่บังเอิญว่า n ของเราเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่1ไปจนถึง in เลยครับ infinity นั่นแสดงว่าโจทย์กำลังบอกว่า s infinity มีค่าเท่ากับใครครับเท่ากับ4และผนวกกับตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นเลอะไรนะเลขาคณิตถูกไหมถูกไหมครับแสดงว่าตรงนี้โจทย์กำลังบอกว่าอนุกรมนะครับ เลขา อนันต์เนี่ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากับใครครับเท่ากับ4นั่นเองตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมs infinity เท่ากับ4เนี่ยมันก็คืออนุกรมเลขาอนันต์ฮะมีค่าเท่ากับ4ตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมโอเคนะคราวนี้ไปดูคำถามครับโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่า ค่ามากสุดที่เป็นไปได้ โอเคไหมโจทย์ถามค่ามากสุดที่เป็นไปได้ของใคร a2 ก็คือของพจน์ที่2ของเลขาอนันต์ตรงเนี้ยนะครับพจน์ที่2ของ อนุกรมเลขาอนันต์ตรงเนี้ยนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่โอเคไหมฮะอ่ะข้อนี้ดูผิวเผินก็เป็นโจทย์ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรจริงไหมถูกไหมครับแต่พี่บอกเลยนะครับมันมีความสวยงามอยู่โอเคป่ะความสวยงามนั้นเป็นอย่างไรอ่ะขออนุญาตนะก่อนอื่นเลยนะครับข้อนี้เราสามารถมีวิธีการแก้ปัญหานะได้ทั้งหมด3วิธีครับแนวทางการแก้ปัญหานะสามารถแก้ได้3วิธี วิธีที่1นะครับ ใช้แคลครับ ใช้แคลคูลัสครับ เพราะน้องเห็นไหมโจทย์พูดว่าค่ามากอะไรค่ามากสุดนะครับมากสุดน้อยสุดสูงสุดต่ำสุดนะครับอันนี้ต้องนึกถึงแคลคูลัสแน่นอนถูกป่ะคือต้อง diff แน่นอนถูกไหมครับอ่ะวิธีที่2วิธีที่2นะ น้องอาจจะใช้อะไรครับความรู้ของ จัดรูป จำนวนจริงฮะ นะใช้วิธีจัดรูปจำนวนจริงครับเฮ้ยจัดรูปจำนวนจริงยังไงวะพี่อ่ะเดี๋ยวเราว่ากันโอเคไหมครับแล้วก็วิธีที่3ครับ โอเคไหมวิธีที่3น้องอาจจะใช้ความรู้สมัยม.ต้น <laughs> โอเคไหมน้องอาจจะใช้ความรู้แบบม.ต้น นะฮะใช้ความรู้ของอะไรครับฟังก์ชันกำลังสองฮะ ตรงนี้ตามพี่นั้นไหมฟังก์ชันกำลังสองนะ อ่ะตรงนี้น้องทุกคนตามพี่นะไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้สังเกตไหมพี่ต้องการเน้นความหลากหลายนำเสนอความหลากหลายในการแก้ปัญหาอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูทีละวิธีกันเนาะเอาละครับเราไปดูวิธีที่1ก่อนนะครับวิธีที่1นะ วิธีที่1พี่บอกว่าอะไรครับใช้ความรู้แคลอะไรนะแคลคูลัสถูกไหม ยังไงครับพี่อ่ะขออนุญาตนะครับอ้างอิงหน่อยเนาะจาก s infinity เนี่ยมันเท่ากับ4ใช่ไหม สูตรอนุกรมเลขานั้นคือ a 1ครับแล้วก็ส่วนให้ใครนะครับ1ลบ r มีค่าเท่ากับ4ตามนี้ทำไหมครับคราวนี้ถ้าพี่เอาก้อนนี้ ไขว้ขึ้นไปคูณ โอเคไหมพี่จะได้ตรงนี้ออกมาเป็น a 1เท่ากับ4ลบ 4r ตามนี้ทำไหมครับแต่ตอนนี้โจทย์ต้องการค่าของ a อะไรนะ a 2 a 2คือ a 1 r กำลัง1ถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าพี่คูณ r สีฟ้าเพิ่มเข้าไป คูณฝั่งซ้ายต้องคูณฝั่งอะไรครับฝั่งขวาครับงั้นถ้าพี่คูณฝั่งขวาเข้าไปด้วยโอเคไหมน้องก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นน้องก็จะรู้ว่าก้อนนี้นะครับก้อนที่พี่แบบเนี่ย a 1คูณ r กำลัง1เขาเรียกว่า a อะไรนะ a 2ถูกป่ะ และ r ตรงนี้น้องกระจายเข้าไปข้างในได้จริงไหมเพราะฉะนั้นน้องก็เลยจะได้ตรงนี้ออกมาเป็น a 2จะเท่ากับนะครับ จะเท่ากับ 4r โอเคไหมครับลบ 4r กำลังอะไรครับกำลัง2โอเคไหมa 2นะจะเท่ากับ 4r ลบ 4r กำลังอะไรครับกำลัง2ตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมโอเคนะครับเอาละฮะงั้นเราได้รูปร่างหน้าตาของ a 2มาแล้วจริงไหมโอเคไหมครับอ่ะเมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเอาละครับพี่เราจะใช้ความรู้แคลคูลัสอย่างไรโอเคไหมพี่ก็เลยบอกว่านี่ไงน้อง อยากได้ a 2มากสุดใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหม พี่ก็เลยทำการ diff a 2ซะเลย นี่ไง พี่ก็ diff a 2ครับ diff เสร็จน้องครับตรงนี้นะพี่ diff นะดูนะ พี่ก็ diff นะอยากได้สูงสุดต่ำสุดต้อง diff แล้วจับเท่ากับใครด้วยเท่ากับ0นะ diff แล้วก็จับเท่ากับ0เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ว่าตรงนี้เป็น4 4r diff ได้4นะ ลบ 4r กำลัง2 diff ได้ลบ 8r เท่ากับใครเท่ากับ0ถูกไหมครับและถ้าน้องย้ายข้าง ถ้าน้องย้ายข้างนะ น้องก็จะได้นี้ออกมาเป็นนะครับ4เท่ากับกี่ r นะ 8r จริงไหมเพราะฉะนั้น r เดียวน้องเอา8ลงไปหารแล้วตัดกับ4เสร็จน้องจะได้ r เป็น1ส่วน2อ่ะพี่หาได้ r เป็น1ส่วน2หมายความว่าไง R เป็น1ส่วน2มันจะเป็นค่า r ที่ทำให้ a 2มีค่ามากสุดที่เป็นไปได้ครับ r เท่ากับ1ส่วน2เนี่ยมันคือค่า r ที่จะทำให้ a 2มีค่ามากสุดที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเกมนี้จบแล้วครับถ้าน้องมาดูตรงนี้ต่อเนาะ น้องฮะ a 2ของพี่จะเท่ากับ4คูณ r ลบ4คูณ r กำลังอะไรครับกำลัง2โอเคไหมโอ้นะครับตกขอบเล็กน้อย ขออภัย จึ๊บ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  ขอเลื่อนนิดนึงนะ โอเคเห็นไหมอ่ะโอเคนะครับ และถ้าน้องเอา r ที่เป็น1ส่วน2เนี่ยเข้ามาแทนค่าตรงนี้ไงโอเคปะงั้นตรงนี้นะน้องแทนด้วย1ส่วน2ตรงนี้น้องก็แทนด้วย1ส่วน2เพราะฉะนั้นน้องจะได้ a 2นะครับจะเท่ากับ2นะตัดกันเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลบตัดกันเรียบร้อยแล้วก็เหลือ1ถูกไหมฮะไปคิดเลขแล้วตัดแล้วนะสุดท้ายน้องจะได้ a 2เท่ากับใครครับเท่ากับ1และนี่แหละครับคือ a 2มากที่สุดที่เป็นไปได้ครับมันจะมีค่าเท่ากับใครนั่นเองเท่ากับ1นั่นเองตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมอ่ะนี่คือวิธีแรกฮะคือเราใช้แคลอะไรครับแคลคูลัสแก้ปัญหาโอเคไหม ตรงนี้ตามพี่นันนะฮะอ่ะคราวนี้ฮะเดี๋ยวไปดูวิธีที่2โอเคไหมวิธีที่2พี่ขออนุญาตนะ วิธีที่2เนี่ยก็จะทำเหมือนวิธีที่1มาก่อนโอเคไหมครับก็คือตรงนี้ทำจนได้ a อะไรนะ a 2ออกมาโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตยืม a 2ตรงนี้นะโอเคนะครับอ่ะไปดูวิธีที่2กัน วิธีที่2พี่บอกว่าเราจะแก้โดยการอะไรครับใช้จำนวนจริงเข้ามาเกี่ยวข้องถูกป่ะนะครับก็คือพี่จะทำการจัดรูปอ่ะ โอเคไหมพี่จะทำการจัดอะไรครับจัดรูปโอเคไหมฮะเอาละ พี่ขาจัดรูปไงอ่ะไปดูกันน้อง นะครับพี่ก็อ้างว่าจากเนี่ยฮะ a 2ของเราเมื่อกี้ใช่ไหมเราได้ 4r ลบอะไรฮะ 4r กำลังอะไรครับกำลัง2ตรงนี้น้องทุกคนยังตามพี่ทันไหมโอเคนะครับอ่ะและพี่ขออนุญาตมองเป็นอย่างนี้ถ้าพี่มอง a 2เป็น y โอเคปะและพี่ดึงลบ4ออก โอเคปะ และตรงนี้น้องก็จะเหลือเป็น r กำลัง2โอเคไหมและก็ทำไมครับ r บวกไม่ใช่บวกสิลบกับ r ตรงนี้นะครับและพี่เว้นว่างไว้อย่างนี้โอเคปะเฮ้ยตรงนี้ตามพี่ทันไหมพี่ดึงลบ4ออกโอเคไหมฮะพอพี่ดึงลบ4ออกเสร็จปุ๊บในวงเล็บก็จะเหลือเป็น r กำลัง2ลบใครลบ r เสร็จแล้วอีตรงเนี้ยตรงที่พี่ ไฮไลท์สีเขียวเนี่ย พี่ก็ทำการ จัดกำลังสองสมบูรณ์ฮะตรงเนี้ย พี่จัดกำลังสองฮะ สมบูรณ์ฮะ ช่วงนี้เสียงพี่กระเสานิดนึงนะครับนะโอ้ใช้เสียงเยอะนะครับอ่ะ งั้นนะพี่จัดกำลังสองสมบูรณ์นะไม่รู้น้องจำวิธีจัดได้หรือเปล่า ง่ายๆน้อง ตรงเนี้ยหารด้วย2มันก็จะได้เป็น1เลยนะ1ส่วน2จริงไหมงั้นตรงเนี้ยพี่ก็เลยต้องบวก1ส่วน2ยกกำลัง2เข้า ถูกไหมบวกเข้าต้องทำไมออกลบออกพี่ก็ต้องลบด้วย นะครับพี่ก็ต้องลบด้วย1ส่วน2ยกกำลัง2ออกโอเคไหมครับแต่น้องอย่าลืมว่าไอ้1ส่วน2กำลัง2ตรงเนี้ยนะครับมันถูกใครคุมอยู่ข้างหน้าลบ4งั้นตรงเนี้ยน้องต้องกระแทกลบ4เข้าไปด้วย ตามนี้ได้ไหมครับเสร็จแล้วครับเราก็ทำการยุบครับตรงนี้ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบ4คูณ r ลบ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ตามไม่ทันไหม และไอ้ตรงนี้นะถ้าน้องไปคิดเลขนะตรงนี้นะ ถ้าน้องไปทำการคิดเลขนะครับตรงนี้พี่ยึกสีเขียวตรงนี้ น้องก็จะเห็นเลยนะครับว่านะครับลบเจอลบเป็นอะไรครับบวกและมันจะได้เป็น1ส่วน4คูณ4ตัดกันเสร็จก็ตอบใครครับตอบ1ครับงั้นตรงนี้ก็บวก1ตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมโอเคไหมฮะและน้องฮะพอน้องได้รูปนี้เสร็จพี่ขออนุญาตนะเพื่อความสวยงามตามท้องเรื่อง ถ้าพี่ย้าย1ตรงนี้ไปฝั่งนี้ด้วย โอเคไหมและพี่ขออนุญาตนะมอง r เนี่ยเป็น x โอเคไหมขอเขียนหน่อยนะมอง ตัวแปร r เนี่ย เท่ากับ x แล้วกันโอเคไหมครับมันก็จะได้ตรงนี้ออกมาเป็น y ครับลบ1เท่ากับลบ4คูณ x ลบ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2นี่ฮะใช้ความรู้จำนวนจริงจัดรูปและพอจัดรูปเสร็จแล้วตรงที่พี่ตีกรอบสีแดงนี้มันจะได้เป็นพาราโบลาคว่ำไงตามพี่ได้ไหมฮะอันนี้มันคือพาราคว่ำฮะ พอเป็นพาราคว่ำใช่ไหมถ้าน้องทำการวาดอะไรครับ วาดกราฟน้องจะเห็นเลยนะครับว่าตรงนี้ เลื่อนตามแนวแกน x 1ส่วน2ตามแนวแกน y 1และตรงนี้ข้างหน้าติดลบเป็นพาราคว่ำถูกป่ะเพราะฉะนั้นน้องวาดกราฟคร่าวๆเนี่ยน้องจะได้กราฟเป็นรูปนี้อ่ะดูนะ ปึ๊บอ่ะกราฟคร่าวๆครับน้องจะได้แบบนี้ครับ ยังไงดีเนี่ย เอาคร่าวๆเนาะนะครับ โอเคนะฮะตัดแกน x ที่1ส่วน2ตัดแกน y ที่1นี่ตรงนี้แล้วก็จิ้มจึกเข้าไปตรงนี้ตามนี้ทำไหมครับและเราก็ได้พาราโบลาคว่ำประมาณนี้ นะฮะรูปไม่สวยปึ้งอ่ะโอเคไหมและน้องเห็นไหมจุดนี้มันจะเป็นคู่อันดับ1ส่วน2กับ1โอเคไหมครับและถ้าน้องดูดีๆน้องจะเห็นว่าเมื่อตะกี้ นี่แกน x นี่แกน y ถูกไหมพี่ให้ x แทนด้วยอะไรฮะพี่แทนให้ x แทนด้วยใครครับ r ใช่ไหมเนี่ยนะครับ r และพี่ให้ y แทนด้วย a อะไรครับ a 2ถูกปะน้องก็จะเห็นว่านี่ไง r ที่เป็น1ส่วน2เนี่ย r เนี่ยที่เป็น1ส่วน2จะทำให้น้องครับตัวนี้ฮะ1ตรงนี้ก็คือค่าของ y y ก็คือใคร a อะไร a 2เนี่ยจะทำให้ a 2มีค่ามากสุดครับเห็นไหมตรงนี้ตามพี่ทำไหมครับ a 2มีค่ามากสุดงั้น a 2มีค่ามากสุดจึงต้องเท่ากับใครนั่นเองเท่ากับ1ครับตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหม โอเคไหมฮะและนี่คือวิธีที่อะไรครับวิธีที่2โอเคไหมฮะแล้วพี่บอกเลยครับวิธีที่3ขอแค่นี้พอ ตามต่อเลยนะ วิธีที่3ครับขอแค่นี้ นี่ วิธีที่3วันนี้คลิปยาวนะมันสอน3แบบวิธีที่3ครับเราก็ใช้ความรู้แบบมอต้นฮะฟังก์ชันกำลังสองโอเคไหม เอ้ยความรู้มอต้นยังไงวะพี่น้องจำตรงนี้ได้ไหม ถ้าน้องมีy เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c อ่ะ โอเคปะน้องจะได้ว่า x เนี่ยมันเท่ากับลบ b ส่วนกี่ a นะ 2a ถูกไหมถูกไหมครับแล้วพอน้องรู้ x ใช่ไหม นะฮะถ้าน้องอยากจะได้ y เนี่ย น้องก็แค่ทำไมนะเอา x ที่ได้จากสูตรเนี้ย แทนค่าในสมการ แทนค่า นะครับในสมการ ตรงนี้ตามพี่ทันไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันหมายความว่ายังไงอ่ะพี่ขออนุญาตแบ่งภาคส่วนนิดนึงได้ไหม นะครับแบบนี้แล้วกันน้องครับเดี๋ยว คืออยากให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันอะโอเคป่ะ <laughs> นะครับ นะฮะขออภัยนะ อ่ะโอเคงั้นน้องดูนะจากตรงนี้นะครับนี่จากนี่ อีกแล้ว a 2เท่ากับ 4r ลบ 4r กำลัง2ใช่ไหม งั้นถ้าพี่มองตรงนี้เป็นนี่ a 2เป็น y และพี่มอง r เป็น x นะก็ได้ลบ 4x กำลัง2บวก 4x แล้วน้องใช้สูตรนี้เลยจบนี่ไง x เท่ากับลบ b คือ4ส่วน 2a คือลบอะไรลบ4ถูกไหมเพราะน้องอย่าลืมว่าตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ อันเนี้ยมันคือ a และอันเนี้ยมันคือใครมันคือ b ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องไปตัดเลขโชโชจึงจึงปึ้ง x ตอบ1ส่วน2ซึ่ง x ก็คือค่าอะไรค่า r นี่ไง เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากจะได้ a 2มากสุดคือ y ใช่ไหมนี่ไง นี่ไงน้องก็แค่เนี่ยลบ4และเอา1ส่วน2เข้ามาแทนอะไรครับแทนค่า เห็นไหม และยากสุดคณิตศาสตร์ก็คิดอะไรคิดเลขสุดท้ายก็ตอบใครนั่นแหละ1และ1ตัวนี้ก็คือค่าของ a อะไรครับ a 2นั่นเอง ตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหม นี่ก็คือวิธี3มต้นก็ใช้ลบ b ส่วน2เลยฮะ 2a นั่นเองโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับโจทย์ข้อนี้ความน่าสนใจคือมันสามารถแก้ด้วยวิธีที่หลากหลายนะครับแต่ไม่ว่าน้องใช้วิธีไหนก็ตามสุดท้ายจะได้คำตอบทำไมกันครับเท่ากันนั่นเองโอเคไหมฮะงั้นอย่าดูแคลนนะฮะหรือถ้าภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าอะไรอย่าด้อยค่านะอย่าด้อยค่าโจทย์ข้อสอบเก่านะครับอย่าลืมว่าถึงแม้มันเป็นข้อสอบเก่าแต่มันก็เก่าเสมอครับโอเคนะครับถ้าน้องชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะครับก็รบกวนนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันที่10ของเรานะครับจะเป็นโจทย์ลักษณะไหนจะเป็นลำดับอนุกรมผสมกับบทอื่นหรือมีความหลากหลายของมันอีกหรือเปล่านะครับก็ลองมาติดตามกันแล้วกันนะวันนี้พี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ